กดมิ้วไมค์ด้วยกด
ชะเง้อชะแง เบิ่งตาแลเฝ้าแต่ รอ นานแล้วหนอเธอไม่กลับมา เธอนัดฉันไว้ทำไมเธอลืมสัญญาฉันยืนคอยที่ชานชาลา ที่รักจ๋า จงมาเสียที ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ฉันคอยคนดีอยู่ที่สถานีรถไฟ โอ้เหตุไฉน ป่านนี้ทำไมเธอยังไม่มา ชะเง้อชะแงเบิ่งตาแลเฝ้าแต่รอ นานแล้วหนอเธอไม่กลับมา เธอนัดฉันไว้ทำไมเธอลืมสัญญา ฉันยืนคอยที่ชานชาลาที่รักจ๋า จงมาเสียที ยืนใจเต้นเมื่อเห็นรถไฟสายด่วนฉันยืนรอดูอยู่หลายขบวนทำไมไม่เห็นเธอมี ฉันยืนรอเสียเวลาตั้งหลายนาทีหน้าตาก็ดีไม่น่าโกหกตลกกับฉัน ยืนชะเง้อตาเมื่อคอยเธอกลับมา ยอดรักจ๋าเธอหลบหน้าไปไหนกัน ฉันทนรอรอด้วยใจไว้วัน ใหญ่เธอกลับมาแปรผัน แล้วฉันจะคอยใคร ยืนใจเต้นเมื่อเห็นรถไฟสายด่วนฉันยืนรอดูอยู่หลายขบวนทำไมไม่เห็นเธอมี ฉันยืนรอเสียเวลาตั้งหลายนาที หน้าตาก็ดีไม่น่าโกหกตลกกับฉัน ยืนชะเง้อตาเมื่อคอยเธอกลับมา ยอดรักจ๋าเธอหลบหน้าไปไหนกัน ฉันทนรอรอด้วยใจไว้วัน ใหญ่เธอกลับมาแปรผัน แล้วฉันจะคอยใคร
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิมหน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง ช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปองคำลง ก็คาเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด้ง แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา เจ้าบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสาตาพูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือน แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา เจ้าบ้านคอยพระหรือบ้านคอย เนน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสาตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือน ขอบคุณครับผม ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับนะฮะก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะครับท่านประธานและก็ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับผมนะพบกับนักร้อง คนแรกนะครับ จากเวทีชิงช้าสวรรค์นะครับผม นะผมรับหน้าที่นะครับเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงแรกเลยนะครับที่นำไปประกวดนะครับผมนะในปีแรกนะครับ ก็ดีใจกับน้องๆนะครับผมวันนี้ที่ ทำผลงานนะครับนะฮะเป็นแชมป์3สมัยเลยนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนด้วยแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับ ผมมีอีกหนึ่งเพลงครับเป็นเพลงแรกในชีวิตด้วยนะครับเป็นเพลงที่ พอจะสร้างชื่อเสียงให้บ้างนะครับชื่อเพลงว่า Dancer ม.4 นะครับผมนะฮะลองไปฟังกันดูแล้วกันนะครับ รู้จักตอนเรียนมัธยมอยู่ร่วมชมรมเพลงลูกทุ่งโดยกัน สาวตากลมผมสั้นตอนนั้นเธอเรียนอยู่ชั้นม.3 รุ่นพี่ม.6 สอบเอ็นตกหลุมรักคนงาม น้องสาวม.3 ดาวเต้นประจำวงลูกทุ่งมัธยม ประกวดชิงช้าสวรรค์เก็บตัวด้วยกันนานจนคุ้นใจ ยิ้มที่เธอเติมให้ ดูคล้ายมีรักเป็นส่วนผสม ยามเรียนก็เก่งยามเธอเต้นใครเห็นก็ชื่นชม พาวงลูกทุ่งมัธยมโรงเรียนเราก้าวขึ้นสู่ยุคทอง พี่เป็นนักร้องน้องเป็นแดนเซอร์ช่วยกันเสนอเพลงลูกทุ่งดังก้องมืออยู่กับไม้ใจพี่อยู่กับน้องแดนเซอร์โดนจ้องเกือบร้องเพลงผิดคีย์ พี่เรียนจบชั้นม.ปลายก็จากมาไกลไม่ได้เจอกัน ติดตามชิงช้าสวรรค์ มองเธอผ่านหน้าจอทีวี น้องสาวม.3วันนี้เจ้าเป็นสาวแดนเซอร์ม.4ส่งใจผ่านจอทีวี อดีตรุ่นพี่คนนี้คิดถึงเธอ ขอบคุณแดนเซอร์ม.4ด้านบนด้วยนะฮะ พี่เป็นนักร้องน้องเป็นแดนเซอร์ช่วยกันเสนอเพล งลูกทุ่งดังคองเธออยู่กับไม้ใจพี่อยู่กับน้องแดนเซอร์โดนจองเกือบร้องเพลงผิดคีย์ ที่เรียนจบชั้นม.ปลายก็จากมาไกลไม่ได้เจอกัน ติดตามชิงช้าสวรรค์ มองเธอผ่านหน้าจอทีวี น้องสาวม.3วันนี้เจ้าเป็นสาวแดนเซอร์ม.4ส่งใจผ่านจอทีวี อดีตรุ่นพี่คนนี้คิดถึงเธอ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องตุ้มจ่านกร้องครับนะฮะวันนี้คุณพ่อยกคุณแม่ยกมากันหรือเปล่า
โอ้โหขอบคุณครับ ครับผม
โทรนัดหรือยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับน้องตุ้มครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จ้าขอบคุณมาก
ครับผม เป็นไงฮะวันนี้เดินทางกลับมาที่บ้านหลังแรกในการร้องเพลงลูกทุ่ง
<laughs> ครับ ครับผม ใช่แล้วครับวันนี้ดีใจมากๆครับ
ครับ
นะดีใจมากๆเลยนะฮะที่ได้มีโอกาสกลับมา ร้องเพลงณเวทีของจ่านกร้องนะครับซึ่งเป็นเวทีที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับ
ครับ มีทุกวันนี้ได้
ใช่ครับผม
นะฮะ
ครับ
ก้าวมาเป็นนักร้องอาชีพเต็มตัวหลังจากที่เป็นนักร้องที่อยู่ในสมัยเรียนนะครับแล้วก็เรียกว่าอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกับการซ้อม
ครับผม ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างช่วงนั้นเหนื่อยไหม
ช่วงนั้น เหนื่อยไหมนะฮะนี่ไง อันนี้คือแดนเซอร์ผมตอนนั้น
แดนเซอร์คุณ
ครับใช่ครับ
รุ่นเดียวกันเลย
อ๋อ
รุ่นเดียวกันนะฮะตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ก็สนุกสนานนะฮะ
สนุกสนานด้วย
เพราะว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับเพราะว่าตอนเย็นก็จะซ้อมกันสนุกสนานนะฮะ
ครับ
คือว่าในช่วงนั้นนะคะเพื่อนๆคนอื่นหลังเลิก
ครับ
ครับ
เรียนเขาก็คงจะไปมีกิจกรรมกลับบ้านนอน
กลับบ้าน
ครับ
ดูทีวีกันแต่พวกเราไม่
ครับ
ครับ
เรารอกินข้าวพร้อมกันกินข้าวหม้อเดียวกัน
ใช่ครับ
คุยกัน
ใช่ครับ
คุยกันด้วยแล้วก็
นอนห้องเดียวกันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ <laughs> พูดเล่น
นอนอยู่ด้วยกันทุกคน
พูดเล่น
ใช่ค่ะคือว่า 40-50 ชีวิตเนี่ยห้องเดียวกันหมดเลยอย่างนี้
อ๋อใช่ ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็ให้กำลังใจกันเวลาที่ท้อเวลาที่ขาดกำลังใจก็มาเสริมกำลังใจให้กัน
ครับ
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยนะเห็นวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องได้แชมป์3สมัยตัวน้องตุ้มเองเป็นนักร้องในรุ่นแรกๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจกับน้องๆครับที่สามารถทำเหมือนรุ่นพี่ได้นะครับผมนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งความสำเร็จนะครับ
ครับ
ใช่
นะครับสำหรับรุ่นผมนี่ก็2สมัยนะฮะ
2 สมัย
เพื่อตอกย้ำ ความสามารถแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งแล้วก็เป็นความสามารถของเด็ก
ใช่ครับผม
ของเยาวชนคนพิษณุโลก
จะว่าเป็น ใช
ครับผม
่
นะฮะจนกระทั่งวันนี้ก็ก้าวมาเป็นอีกหนึ่งแชมป์ 3สมัยแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
เข้าสอบถามเรื่องนี้ดีกว่าหลายคนบอกว่าได้มีโอกาสฟังอัลบั้มชุดแรกไปแล้ว
ครับ ครับผม
นะฮะอัลบั้มชื่อ
พระเอกหน้าใหม่ในใจเธอครับ
พระเอกหน้าใหม่ในใจเธอแล้วก็เพลงฮิต
หลายคนก็ยังไม่ได้ฟังนะพี่
ทำไมอ่ะ มีขายทั่วไปนะฮะ
<laughs> นี่หาฟังยากตอนนี้เขาเก็บหมดแล้วฮะ
มีที่คลื่นผมยัง
ทำไมคะ
เอาเหรอเอามีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ แต่ผมไม่ค่อยเปิด
ครับผม
เอาเปิด
เป็นอัลบั้มที่ อมตะมากครับ
ทำไมฮะ
แดดเลียจนซีดหมดแล้วฮะ
โอ้ยไม่ใช่
คือเป็นอัลบั้มที่อยู่บนแผงนานที่สุด
ก็
ครับ
ไม่ได้อยู่ติดชาร์ตนะคะ
ทำไม
ทำไมฮะ
อยู่บนแผงเนี่ยนานที่สุด
<laughs> ไม่ใช่ยังมีคนขออยู่
ดูสิ ไม่เคยให้กำลังใจกันเลยดู
นะเพลงแรกในอัลบั้มก็จะเป็น
ครับพระเอกหน้าใหม่ครับแล้วก็มีแดนเซอร์ม .4 นะครับสักครู่ครับ
พระเอกหน้าใหม่ในใจเธอแดนเซอร์ม.4 แล้วก็มีเพลงอะไรอีกที่โดนใจสำหรับแฟนๆโดนใจคุณด้วย
ที่โดนใจผมเหรอฮะ <laughs> ก็ส่วนมากก็เป็นเพลงรักๆทั่วไปครับแต่ว่าเพลงที่ในอัลบั้มนั้นจะมีเพลงลูกทุ่งชื่อเพลงลูกทุ่งครับที่ใช้ประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์ด้วย
เพลงลูกทุ่งซึ่ง ใช่นะฮะ
นะครับเป็นเพลงโฮ
ครับแล้ว
ครับผม
มีข่าวดีไหมสำหรับอัลบั้มชุดใหม่มันจะคลอดหรือยังหรือเป็นยังไงบ้าง
ก็ ปีนี้แน่นอนเลยครับ
ปีนี้
ทางการแน่นอนเป็นทางการครับเพราะว่า
เป็นทางการก็อาจจะเป็นปลายปี
จริงๆผมทำไว้หลายเพลงครับประมาณ20กว่าเพลงแต่ว่าเพลงยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะฮะก็ยังไม่ได้ออกครับผม
ครับ อ๋อ ก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับผลงานของน้องตุ้มจ่านกร้องนั่นเองนะครับ
ครับ ก็ฝากผมก็ฝากแม่ๆสำหรับแม่ยกสำหรับ จ่านกร้องนี่เลยฮะ
นิดหนึ่งขอเลยฮะ
ฝากเลยค่ะ ฝากเลยค่ะ
อย่าเพิ่งฝากได้ไหมผมยังขึ้นอีกนะ
เชิญเลยฮะ
ผมยังมีคิวอีกนะ ให้น้องเขาร้องดีกว่าไหม
ผมจะให้คุณกลับซะแล้วเลยเนี่ยไม่ได้เลย
โอ้โหดูสิครับผม
นะฮะ ก็ให้ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนดนตรีมาโดยตลอดกันดีกว่า
ครับผมก็ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนน้องๆด้วยนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ
นะครับ ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับในจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมที่สนับสนุนกับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกองเชียร์จ่านกร้องนะครับคนพิษณุโลกนะครับผม
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงดนตรีลูกทุ่งอีกสักครั้งแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
<laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ยินนะขออีกครั้ง
อะไรนะฮะ